สวัสดีค่ะพี่น้องปองกกและพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาพบกับช่องหมูบิว Channel อีกแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะหมูบิวมาฮอดสี่ร้อยคนติดตามแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณและขอบใจค่ะมื้อนี้หมูบิวสิพาพี่น้องไปเที่ยวทะเลค่ะ ตอนนี้หมูบิวอยู่บ่อวินค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิว Channel เนี่ยเด้อค่ะ ไปกันเลยพี่น้องบรรยากาศสองข้างทางเนาะค่ะ เออบรรยากาศเขียวชอุ่มเนาะค่ะ เต็มไปด้วยป่าไม้นานาพันธุ์เนาะค่ะ ค่ะบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปร่ำเรียนก็บ่มีความรู้ มีความรู้เต็มพุงเพียงปากสอนเจ้าของบ่ได้ไผสิญ้องว่าดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยค่ะพี่น้องอันนี้เราก็กำลังสิฮอดเนาะค่ะ กำลังจะถึงหาดเนาะค่ะ อันนี้ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เราก็จะซื้อของเนาะค่ะ เราซื้อหอยนางรมสดๆเนาะค่ะ แล้วก็หอยแครงก็มีหลากหลายเนาะค่ะ อาหารทะเลอย่างนี้คือช่องแสมสารเนาะค่ะ ค่ะ แล้วเราซื้อของแล้วเราก็ไปกันเลยพี่น้องมีสหายเนาะค่ะ สมุนลูกลูกสมุนเนาะค่ะ อันนี้คือบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ร้อนค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ ลมว่าซั่นพี่น้อง ลมเย็นสบายค่ะ บ่บ่เหนียวโตเนาะค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หมูบิวก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ